โอเคก็มีประกาศนะครับมาจาก คุณคนนี้นะครับดิมิทรี ริกอเรนโกนะครับซึ่งเป็น game director ของ Space Marine 2 นะครับเขา โพสต์ข่าวในเว็บของ Focus Interactive นะครับซึ่งเป็น Developer ของ Space Marine 2 นั่นเองเขาโพสต์ว่าอย่างนี้ครับนี่ Patch 4.1 ครับ ครับผมซึ่งเขาบอกว่า Patch 4.1 เนี่ยจะ มาในวันพรุ่งนี้นะครับก็คือวันที่ 24 ตุลาคม นั่นเอง ครับผมซึ่งเขาก็บอกว่า จาก feedback หลายๆ อย่างเขาก็ได้ทำการปรับเปลี่ยน gameplay หลายๆ อย่างนะครับใน patch 4.1 นี้นะครับก็ขอบคุณสำหรับ feedback ต่างๆ ก็ตาม แล้วก็ <coughs> ก่อนที่จะไปดู patch note ต่างๆ เนี่ย เขาก็ประกาศด้วยว่า เขาต่อไปเขาจะพยายามตั้งอันนี้นะครับ Public Test Server นะครับ Server PTR นั่นเอง ซึ่งมันเป็นเซิร์ฟเวอร์ที่ผู้เล่นบางส่วนที่ได้รับการคัดเลือกเนี่ยจะสามารถเข้าไปเล่น patch ใหม่ก่อนได้อะไรประมาณนี้ เพื่อที่จะดู feedback ต่างๆ ว่า การเปลี่ยนแปลงต่างๆ ที่เขาทำเนี่ยมันเป็นยังไงคน รับกันได้โอเคไหมอะไรประมาณนี้นะครับ ซึ่ง Public Test Server เนี่ยเขาก็คาดการณ์ว่าจะมาในช่วงต้นปี 2025 นะครับ ก็ตามนี้ครับผม โอเค แล้วทีนี้เราก็มาดู <coughs> การเปลี่ยนแปลงต่างๆ patch note ต่างๆ บ้างนะครับ Gameplay และ Balancing Tweak การปรับเปลี่ยน balance นะครับในโหมด Operation นะครับ AI Director และ Enemy Spawn เขาบอกว่าตอนที่เกมออกแรก ๆ เนี่ย Win Rate ของระดับความยาก Ruthless เนี่ยซึ่งก็คือระดับ 4 เนี่ยคือ 60%นะครับ แต่ว่าพอ patch 3.0 ออกมาเนี่ย ซึ่งก็คือ patch nerf nerf mon nerf chaos เนี่ย win rate ของ ระดับความยาก Ruthless เนี่ย เพิ่มเป็น 80%เลยทีเดียว แล้วก็มี feedback ออกมาด้วยว่า มีคน feedback ว่าเกมมันง่ายเกินไป ถึงแม้ว่าจะเป็นระดับความยากยากที่สุดก็ตามครับผม ซึ่ง เห็นด้วยมีคน feedback อย่างนี้จริงๆผม live stream เนี่ยมีคนมาร้องในคอมเมนต์ว่าผมไม่ชอบเลยครับ มันง่ายเกินไปครับอะไรเงี้ยเออนั่นแหละ <coughs> ทีนี้มา แล้วพอ patch 4.0 ก็ <coughs> คือเป็น patch ที่ <laughs> เพิ่มความยากเข้าไปเยอะเลยนะครับ เขาเพิ่ม enemy spawn นะครับศัตรูมากขึ้น นะครับ ซึ่งเขาบอกว่าเพิ่มจำนวนเขาอยากเพิ่มจำนวนศัตรูมากกว่าที่จะเพิ่มเลือดของศัตรู นะครับ <coughs> แต่ว่า สิ่งที่เขาทำเนี่ย ก็ไปมีผลกับ ระดับความยากที่ ง่ายๆ <laughs> ลงไปด้วยนะครับ ซึ่ง อย่างระดับความยาก ง่ายสุดเนี่ยครับ win rate ใน patch 4.0 นะ win rate ลดจาก 95% เป็น 93% ครับผม ซึ่ง 2% อาจจะไม่ได้ ดูเยอะมาก แต่ว่า feedback เนี่ย feedback ที่เขาได้รับเนี่ยก็คือค่อนข้างชัดเจนครับว่า มันอาจจะยากไปหน่อยสำหรับระดับความยากที่อยากจะมาชิวๆอะไรประมาณนี้ แล้วก็อย่างบางคนเลเวล1เนี่ย เลเวล1ก็ต้องเล่นง่ายสุดใช่ไหมครับ บางคนเล่นเลเวล1ไม่ผ่านนะครับครับผมอันนี้หลายคนก็มาบ่นกับผมเหมือนกันแบบโหพี่ตั้งแต่ patch 4.0 มา ผมเล่นตัวใหม่ยากมากเลย ถ้าไม่มีคนมาแบกอะไรประมาณเนี้ยเออเล่นเล่นเลเวล1เล่นเล่นง่ายสุดไม่ผ่านนะครับครับผมก็ตามนั้น <coughs> เพราะฉะนั้นก็อาจต้องมีการปรับเปลี่ยนกัน นะครับ <laughs> เพราะฉะนั้นเขาจะลด การเกิดของศัตรู Extremist นะครับ ซึ่งก็คือตัวพิเศษเนาะ ครับผม ในระดับความยาก 1 2 3 เนี่ยก็คือง่ายสุด ระดับ 2 และระดับ 3 เนี่ย ศัตรูระดับ Extremist จะ ถูกปรับลดอัตราการเกิดลงไปนะครับ เป็นเหมือนก่อน patch 4.0 ครับผม <laughs> และสำหรับระดับความยาก Ruthless ระดับ 4 นะครับ ก็จะลดอัตราการเกิดลงไปเหมือนกัน แต่ว่า จะ ไม่ลงไปเท่าก่อน patch 4.0 นะครับ โอเค ส่วนระดับ 5 ไม่ได้พูดถึงนะ เพราะฉะนั้นเราอาจจะยังได้เจอตัวพิเศษ รัวๆกันอยู่นะครับ ในระดับ 5 ครับผม <coughs> แต่ไม่เป็นไรระดับ 5 มีการปรับแน่นอน เดี๋ยวอ่านกันต่อไปนะครับ โอเค เพราะฉะนั้นสรุปตรงนี้ครับ ศัตรู Extremist นะครับ ลดการเกิด ในความยากระดับ 1 2 3 เนี่ย ให้เป็นเหมือนก่อน patch 4.0 ส่วนในความยากระดับ 4 เนี่ย ก็ลดการเกิดเหมือนกัน แต่ว่าไม่ได้ลดลงไป เท่าก่อน patch 4.0 นะครับครับผม <coughs> และอาวุธนะครับ ในโหมด Operation เท่านั้นนะครับผม ก็จะมีการ buff เหล่าอาวุธ bolt ครั้งใหญ่นะครับ ซึ่งอาวุธ bolt เนี่ย เป็นอาวุธที่ คนไม่ค่อยใช้กันอยู่แล้วนะครับ ยกเว้น bolt rifle ติดเครื่องยิงลูกระเบิดนะที่เป็น meta นะครับ แต่อาวุธ bolt อื่นๆเนี่ยโอ้โห เป็นอาวุธที่ว่าแบบ เก็บเหมือนเก็บเวลไปงั้นน่ะยังไงก็ไม่เอามาใช้จริงครับผมคนจะชอบใช้ melta มากกว่า หรือเป็น bolt ติดเครื่องยิงลูกระเบิดมากกว่าครับผม เพราะฉะนั้นก็เลย buff อาวุธ bolt ครั้งใหญ่เลย นะครับ อาวุธแทบทุกอันที่มีคำว่า bolt ครับ <laughs> เพิ่ม damage หมดครับผม เปอร์เซ็นต์ก็ตามนี้ครับผมก็ไปดูกันได้ครับ buff เยอะมากครับผม ก็ไปดูกันได้ นี่ขนาด bolt rifle ติด ขนาด bolt rifle ที่ สามารถที่จะมีเครื่องยิงลูกระเบิดได้เนี่ยยังได้ buff damage เลย buff 10%นะครับกลายเป็นว่าอาวุธ meta ได้ buff ซะงั้นเลย แต่อาวุธไม่ meta ก็ได้ buff นะ ก็ตามนั้นครับ ก็รอดูกันว่าคนจะใช้กันมากขึ้นเยอะหรือไม่ ส่วนในอัน meta เนี่ยก็น่าจะยังใช้กันเหมือนเดิม นะครับ โอเค ต่อมาครับ ระดับความยากครับ ระดับความยาก Ruthless ก็คือ เกราะของผู้เล่นนะครับ เพิ่มขึ้น 10%ครับผม คือใน patch 4.0 เนี่ย นอกจากความยากระดับ 5 ที่มันยากมากๆแล้วเนี่ย เขายัง แล้วก็เขาเพิ่มศัตรู ที่เกิดแล้วเนี่ย เขายังแอบลดเกราะของผู้เล่นด้วยนะครับ หมายความว่าผู้เล่นรับ damage มากขึ้นนะครับ เพราะฉะนั้นในระดับความยาก Ruthless ก็คือระดับ 4 เนี่ย patch 4.1 เนี่ยเขาจะเพิ่มเกราะกลับขึ้นมานะครับ เพิ่มเกราะขึ้นมา 10%ครับผม อัตรานั้น เพราะฉะนั้นระดับความยากระดับ 4 เนี่ย <coughs> จากที่มัน ยากขึ้นประมาณนึงเลยเนี่ย มันน่าจะกลับไป เล่นได้เหมือนเดิมแล้วครับผม และนี่ระดับความยากระดับ 5 ครับ นี่ก็เป็นการเปลี่ยนแปลงที่ค่อนข้างจะพอใจผมนะครับ ก็คือ ไอ้ระบบที่ว่าจะต้องอยู่ใกล้กันถึงจะได้เกราะเนี่ยครับ เอาออกไปแล้วนะครับ Tight Formation เนี่ย ครับผม ซึ่งเขาก็บอกว่า เออ อยากจะได้ อะไรที่มันเป็นแบบ Challenge ของผู้เล่นขึ้นมานะครับ โดยที่ไม่ใช่ว่าเป็นการเพิ่มเลือด เพิ่ม damage ศัตรูอย่างเดียวอะไรประมาณนี้ก็พยายามที่จะคิดระบบที่จะเป็น Challenge ผู้เล่นขึ้นมา ระบบ Tight Formation ก็เลยถูกเอามาใช้ แต่ว่าเนื่องจากว่า feedback คนไม่ชอบกันเยอะมากๆๆนะครับ ก็เลย จะเอาออกไปก่อน แต่อย่างไรก็ตามไอเดียของการที่จะคิดระบบ Challenge ผู้เล่นขึ้นมาเนี่ย ยังไม่หายไปนะครับ เขาก็จะขอ กลับไปขบคิดต่อไปนะครับ ในอนาคตก็อาจจะมีระบบ อื่นๆ หรือระบบที่ถูกปรับปรุงแล้วเนี่ยกลับมากันอีกครับผมก็ตามนั้นครับ ก็รอดูกันละกันว่าอนาคตจะมีอะไรไหม แต่ว่าในตอนนี้ ระบบนี้เอาออกไปก่อนนะครับ AI ครับ ก็คือบอทนะครับสำหรับบางคนที่ชอบเล่นโซโล่นะครับ หรือทำ challenge solo นะครับ เขาบอกว่าบางคนแบบ รู้สึกว่าบอทมันไม่ค่อยมีประโยชน์นะครับ เขาจะ buff บอทนะครับ ก็คือบอทจะทำ damage ต่อบอสนะครับ มากขึ้น 30%ครับผม เออ ดีดีอยู่นะ ดีอยู่นะ ครับผม ต่อไปบอทอาจจะช่วยสู้บอสได้ดีขึ้นเยอะเลยนะครับ นี่และศัตรู Cyanthrope ครับ <laughs> อันนี้ก็คือเป็นการเปลี่ยนแปลงที่ถูกใจผมมากครับ Psyanthrope เชื่อมจิตเนี่ย <laughs> ซึ่งมัน จะสลับกันอมตะใช่ไหมครับ เขาบอกว่า เพิ่ม cooldown การสลับอมตะ ของ Psyanthrope เชื่อมจิต <laughs> ครับผมเพิ่ม cooldown 10%ครับ ก็ ดีดีดีก็ต่อไปก็การฆ่า Psyanthrope เชื่อมจิตก็ อาจจะปวดหัวน้อยลงนะครับ โอเค <coughs> อ่าฮะ การแก้ bug อะไรพวกนี้ อ๋อเขาบอกว่า แก้ bug ที่ทำให้การกลิ้งสั้นลงครับผม ก็คือที่พวกคุณหลายคนสังเกตว่า เอ้ยเขาแอบ nerf การกลิ้งหรือเปล่าอะไรเงี้ยสุดเขาบอกว่ามันเป็น bug นะครับ และเขาก็จะแก้มันแล้วนะครับ การกลิ้งก็จะกลับไปไกลเหมือนเดิม ครับผมก็ตามนั้น bug ที่ ไม่ปลดล็อกสติกเกอร์ หลังจากที่เอาชนะ ความยากระดับ 5 ไปแล้ว ก็จะแก้นะครับ โอเค ก็จะได้ cosmetic มาเพิ่มขึ้นครับผม แล้วก็แก้ bug ความลื่นไหลการ crash ทั่ว ๆ ไป ครับ โอเค ก็เท่าที่อ่านดูก็เป็น patch ที่แก้ไขหลาย ๆ อย่างที่ ผู้เล่นเรียกร้องกันมานะครับ ก็ น่าสนใจว่าเมื่อ patch ลงจริง ๆ ในวันรุ่งขึ้น มันจะเป็นอย่างไรนะครับ ก็น่าจะดีขึ้นแล้วมั้งครับ อย่างน้อยก็น่าจะง่ายขึ้น คนที่แบบ คือบางคนที่ไม่สนความยากระดับ 5 หนีไปเล่น 1-4 เนี่ย ก็จะเล่นได้สบายมากขึ้น นะครับ ส่วนไอ้ระบบไซคอเนี่ย <laughs> ระบบต้องอยู่ใกล้กันถึงจะได้เกราะเนี่ยก็เอาออกไปแล้ว นะครับ สายโซโล่ก็ทำคอนเทนต์ ได้ง่ายขึ้นอะไรประมาณนี้นะครับ ส่วนตัวผมเนี่ย ก็เอาชนะระดับ 5 ไปหมดทุกด่านแล้วนะได้หมวกมีรอยข่วน Tyranid มาแล้วนะครับ ก็ โออยู่นะ ถือว่า เอาชนะได้ก่อน nerf ลงนะครับ แต่ว่ายังไม่ได้ทำคลิปโซโล่เลย นะครับ nerf น่าจะลงซะก่อนนะครับ ถึงจะลองทำคลิประดับโซโล่ระดับ 5 ดูก็ <laughs> เดี๋ยวอาจจะลองทำมาให้ดูกันละกันครับ โอเค ก็ การอ่าน patch 4.1 ก็คิดว่าคงประมาณนี้นะ ก็รอดูกันละกันครับว่า patch จริงๆ จะเป็นยังไงครับผม แล้วก็ใครที่ชอบคลิปนี้ก็กดไลค์และ subscribe กันไว้ได้นะครับ ขอบคุณทุกคนที่ติดตามชมนะครับไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าคอนเทนต์หน้าครับผม โอเคครับ ผมไปก่อนแล้วนะครับ ไปแล้วครับสวัสดีครับ